เกิกันมากแล้วนะครับสําหรับคําถามนะครับที่ไม่ได้คําตอบนะครับตอนนี้นะครับมาถามเพื่อนๆกันเลยนะครับว่าสําหรับนะครับแบงค์ร้อยเรือหงแบบนี้นะครับบล้งร้อยเรือหงแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับจะให้กันที่เท่าไหร่นะครับเพื่อนๆก็ว่าราคากันมาได้เลยนะครับเริ่มเปิดประมูลกันที่หนึ่งรอยบาทนะครับเริ่มเปิดประมูลกันที่หนึ่งร้อยบาทนะครับเราก็จะมาดูกันนะครับว่าราคาที่แท้จริงของเจ้านี้นะครับอ่าได้เท่าไหร่นะครับก็จะมาดูก็จะมาดูฮะ อ่าโอเคเพื่อนๆก็โอนเข้ามาทางนี้นะครับอ่ะให้ราคากันมาได้เลยนะครับแล้วดูว่าใครจะเป็นผู้ชนะนะครับเปิดประมูลที่100บาทนะครับสำหรับแบงค์นี้นะครับแล้วเรามาดูผู้ชนะในวันที่เท่าไหร่นะครับในวันที่22นะครับก็คือวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้21อ็ดดูวันที่22นะครับอ่าดูว่าราคาวิ่งไปที่เท่าไหร่นะครับโอเคครับเลยหมดละหมดละ,ะ,ะ,ะไม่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 ไมไม